สนับสนุนข่าวโดย
ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ สิบหก สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่อ่างเก็บน้ำหนองตาดหมู่ห้าตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นายนาวินสังฆมาศผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอชนแดนมอบหมายให้นายราเชน แซ่อุทาปลัดอาวุโสอำเภอชนแดนเป็นประธานในพิธีจัดกิจกรรมวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าเพื่อน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกซึ่งพระองค์นั้นได้เป็นผู้ให้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยนอกจากนี้พระราชกรณียกิจที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงริเริ่มและพัฒนาไว้ล้วนแต่เป็นรากฐานที่สำคัญของชาติเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระองค์ท่านจิตอาสาพระราชทานอำเภอชนแดนได้ร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์อ่างเก็บน้ำซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอชนแดนและร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำโดยมีนายสมเด็จธรรมานายกองค์การบริหารส่วนตำบลจังหวัดเพชรบูรณ์ให้การรับรองนายอดุลรักสิริปลัดอำเภอชนแดนนายเกรียงไกรโลสุวรรณพัฒนาการอำเภอชนแดนนางสาวจิตติมาสุภลักษณ์ประมงอำเภอชนแดนและนางสาวพรเพ็ญจีนยี่เกษตรอำเภอชนแดนร่วมพิธีต่อจากนั้นนายสมเด็จธรรมาพร้อมเจ้าหน้าที่นำพันธุ์ปลาเบญจพรรณไปปล่อยที่อ่างเก็บน้ำแก้มลิงบ้านลาดน้อยโดยมีนางสาวสุธีรัตน์รัตนโชติอดีตอธิบดีกรมบัญชีกลางที่หลังเกษียณอายุราชการแล้วได้มาปลูกบ้านสร้างสวนผลไม้เลี้ยงปลาประกอบสัมมาอาชีพเข้ากับชาวบ้านในชนบทจนได้รับการแต่งตั้งจากองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธบาทให้เป็นแม่ใหญ่ตำบลพุทธบาทและชาวบ้านเรียกขานนามติดปากมาจนถึงทุกวันนี้